บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ ห้า ต้นแต่ส่งให้ฟรีซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางค่าจะส่งแบบเหมาเหมาห้าสิบบาททุกบ้านอีกเช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราเจอกันในวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ค่ะแอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันอังคารนะคะนั่นคือวันพรุ่งนี้นะคะวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะ เราจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วนะคะบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะเบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีได้นะคะสำหรับลูกค้าใหม่ๆที่ยังกังวลกลัวว่าจะเลี้ยงบอนสีไม่รอดนะคะแอมแนะนำค่ะแอมยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการเลี้ยงบอนสีค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีค่ะซึ่งนะคะกอนี้ค่ะมีชื่อว่านพเก้านะคะแอมจะนำมาให้ลูกค้าได้ดูตลอดเลยนะคะบอนสีฟอร์มนี้นะคะบอนสีนพเก้านะคะกระถางนี้ค่ะแอมจะลงกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะกระถางนี้แอมจะใช้เป็นไม้หัวนะคะไม้หัวอายุประมาณสักแปดเดือนถึงหนึ่งปีนะคะจะใช้หลายกระถางค่ะกระถางนี้นะคะจากที่แอมนับแอมจะใช้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า กระถางแต่ละกระถางก็จะแตกกอแตกหน่อมาแล้วค่ะนะคะ ในการที่แอมนำไม้หัวฟอร์มกออยู่ในกระถางหกนิ้วมาลงปลูกนะคะแอมจะ ตัดใบทิ้งทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ให้เขาไล่ฟอร์มขึ้นมาใหม่นะคะใบเขาจะได้แตกมานะคะเป็นฟอร์มกอเสมอกันนะคะลูกค้าจ๋าแอมอยากจะให้ลูกค้านะคะมีความสุขแล้วก็มีแรงผลักดันในการเลี้ยงบอนสีอยากจะได้ฟอร์มกอสวยๆนะคะต้องใจเย็นๆค่ะนะคะเขาแตกหน่อมาแล้วก็แยกไว้ก่อนนะคะแยกไว้สักห้ากระถางสิบกระถางหลังจากนั้นนะคะเขาสร้างหัวแล้วเราก็มาลงอ่างใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะนะคะเอาละค่ะชี้แจงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปรับชมไม้สวยๆใน อี พี ที่สองร้อยห้าสิบนี้กันดีกว่าจ้าที่ไม้ใบกลมต้นนี้นะคะจัดอยู่ในตับจังหวัดนะคะเมืองกาญค่ะยิ่งแตกหน่อยิ่งสวยค่ะน้องเป็นไม้ใบกลมกัดสีสวยนะคะเมืองกาญค่ะวันนี้แอมคัดมาได้สามกระถางนะคะความสูงอยู่ระดับสิบสามเซนนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วค่ะสำหรับชุดนี้ไซส์นี้นะคะแอมแบ่งปันที่ห้าสิบบาทค่ะมีมาเพียงแค่สามกระถางค่ะต่อกันที่ไม้เก่าต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะสวยค่ะมีชื่อว่านารีบุรพานะคะวันนี้คัดต้นประมาณความสูงประมาณสักสิบสองเซนนะคะมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะนารีบุรพาแอมแบ่งปันที่ห้าสิบบาทนะคะวันนี้มีมาสองกระถางเช่นกันค่ะป้ายชมพูสวยๆน่าเก็บค่ะน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงเลี้ยงง่ายนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้จ้า รายการต่อมานะคะสำหรับท่านใดที่ชอบบอนกาบนะคะ วันนี้นะคะนำบอนลูกไม้กาบนะคะ มาแบ่งปันสองกระถางด้วยกันนะกาบสวยค่ะต้นนี้กาบสวยโทนสีแดงนะคะก้านสีเขียวค่ะนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันสองกระถางให้ในราคาที่ห้าสิบบาทนะแจ้งแอมมานะคะลูกไม้กาบก้านเขียวค่ะวันนี้แบ่งปันนะคะห้าสิบบาทมีมาทั้งหมดนะคะแค่กระถางสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะจะออกโทนหน้าเปรอะนะเขาจะกัดแดงนะคะแล้วก็มีความเปรอะแบบว่าออกเปรอะเหลืองนะคะคุ้มทรัพย์นะคะวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางค่ะนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเซนนะคะฟอร์มใบดกกัดสีสวยแล้วนะกระถางนี้แอมแบ่งให้ในราคาที่หกสิบบาทค่ะมีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางค่ะ สำหรับไม้เหลืองต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองนะคะน้องเป็นไม้ที่จัดอยู่ในตับวันนะคะเหลืองวันจันทร์ค่ะวันนี้นะคะแอมมีมาแบ่งปันสองกระถางค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดเซนนะคะไซส์นี้แข็งแรงแล้วนะย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วค่ะนะคะสำหรับเหลืองวันจันทร์นะคะแอมแบ่งปันที่หกสิบบาทค่ะวันนี้มีมาเพียงแค่สองกระถางค่ะ ต่อกันที่รายการต้นนี้นะคะเป็นไม้โชเม็ดนะคะไม้เหลืองโชเม็ดนะคะมีชื่อว่าเงินทองนาคนะคะสำหรับเงินทองนาคนะคะชุดนี้นะมีมาแบ่งปันสามกระถางนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม เซนนะคะเป็นไม้เหลืองที่แข็งแรงนะคะเลี้ยงนอกตู้โชว์เม็ดได้สวยงามมากๆค่ะนะคะวันนี้จัดให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะเงินทองนาควันนี้แบ่งปันที่เจ็ดสิบบาทค่ะมีมาทั้งหมดนะคะสามกระถางด้วยกันนะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องมีชื่อว่าชินน้ำบัญชรนะคะสำหรับชินน้ำบัญชรนะคะโตไปกับสีชมพูอมม่วงนะคะสวยค่ะนะคะวันนี้คัดแบบว่าความสูงประมาณสักสิบสามเซนนะคะต้นเล็กๆแบบนี้ให้ดูรากนะคะรากเดินมาแบบนี้แล้วนะคะแข็งแรงพร้อมย้ายบ้านนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะชินน้ำบัญชรนะคะวันนี้คัดมาได้สามกระถางนะคะเริ่มกัดเม็ดกัดสีมาแล้วนะคะแบ่งปันกันที่เจ็ดสิบบาทนะคะชินน้ำบัญชรวันนี้แบ่งปันที่เจ็ดสิบบาทมีมาสามกระถางค่ะต่อกันที่ไม้ด่างต้นนี้นะคะด่างสวยนะมีชื่อว่าน้าเมืองนนท์นะคะวันนี้คัดหน้าแบบนี้มาให้นะคะแบ่งปันสองกระถางด้วยกันค่ะสำหรับน้าเมืองนนท์นะคะหน้าไม้สวยๆแบบนี้นะคะวันนี้ให้เลยค่ะราคาพิเศษนะคะมีมาเพียงแค่สองกระถางเท่านั้นนะแอมให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะน้าเมืองนนท์นะคะวันนี้นะคะจัดโปรให้สองกระถางในราคาที่เจ็ดสิบบาทจ้า ต่อกันที่ไม้ด่างรายการนี้นะคะมีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะน้องเป็นไม้ด่างขาวนะคะกระดูกแดงเข้มค่ะโทนสีสวยนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโทนสีสวยนะมงคลมณีนะคะไอ้มงคลปฐมค่ะขอโทษค่ะด้วยนะคะมงคลปฐมค่ะนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะด่างดีด่างสวยใบหนาก้านใหญ่นะคะต้นนี้นะแนะนำค่ะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเลี้ยงนะคะไม้ด่างเนาะบอนสีไม้ด่างนะคะแนะนำค่ะมงคลปฐมเลี้ยงง่ายค่ะสามารถปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะน้องเป็นไม้ด่างที่แข็งแรงนะคะสำหรับมงคลปฐมนะคะชุดนี้นะแอมนำมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางค่ะให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทนะให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทคลิปนี้นะคะมีมาแบ่งปันสามกระถางด้วยกันจ้า กันที่ไม้ใบไทยต้นนี้นะคะ น้องเป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ฟอร์มกอนะคะ แจ้งมาแบบนี้นะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นแบบนี้นะคะ รากเดินมายาวๆแบบนี้แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะฟอร์มกอนะคะแอมมีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางนะ ถ้าใครสนใจนะคะ น้องลูกไม้ต้นนี้นะ แจ้งแอมมานะคะ ลูกไม้ฟอร์มกอค่ะ วันนี้แบ่งปันที่นะคะ แอมขอที่ เจ็ดสิบ บาทพอค่ะ มีมาแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะ ลูกไม้ฟอร์มกอในราคา เจ็ดสิบ บาทจ้า ต่อกันที่ไม้ป้ายต้นนี้นะคะ ป้ายดีป้ายแดงนะคะทรัพย์เจริญค่ะ วันนี้คัดความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนนะคะ ไซส์นี้แข็งแรงย้ายขึ้นกระถาง หก นิ้วได้แล้วนะคะ หลังจากที่ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายกระถางขึ้น หก นิ้วนะคะ รบกวนทำถุงอบน้องทรัพย์เจริญไว้ก่อนเนาะ เพื่อการฟื้นฟูที่เร็วแล้วก็แข็งแรงนะคะ วันนี้ทรัพย์เจริญรุ่นนี้ไซส์นี้นะคะมันมาแบ่งปันให้ในราคาที่ แปดสิบ บาทค่ะแปดสิบ บาทนะคะ เบาๆเลยค่ะทรัพย์เจริญกระถางละ แปดสิบ บาทจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามณีมรกตนะคะ เป็นไม้ใบไทยมีความด่างเหลืองด่างชมพูสวยมากค่ะ หน้าไม้นะคะ ทั้งสองกระถางนี้สวยน่าเก็บนะคะ ซึ่งวันนี้แอมคัดมาสองต้นเพื่อมาจัดโปรให้นะคะมณีมรกตนะ คลิปนี้นะคะแอมแบ่งปันที่ แปดสิบ บาทนะคะ แบ่งปันที่ แปดสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายน้องนะคะด่างสวยน่าเก็บค่ะ ความสูงของชุดนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนนะคะ ย้ายขึ้นกระถางแปดค่ะนะคะ น้องเป็นไม้ใบไทยที่โตเร็วนะคะ แล้วก็ด่างสวยนะ ย้ายขึ้นกระถาง แปด นิ้วได้เลยนะ ซึ่งวันนี้นะคะ คัดหน้าสวยๆมาแบ่งปันให้ในราคาที่ แปดสิบ บาทนะคะ มีมาสองกระถางด้วยกันจ้า ไม้ฟอร์มกอกระถางต่อมานะคะ กระถางนี้ลูกค้าจะได้ไปสองต้นสองชื่อนะคะอ่ะใบแรกนะคะ ไม้โชเม็ดโทนสีหวานนะคะธาตุบางแก้วหนึ่งต้นไปคู่กับไก่เศรษฐีนะคะต้นนี้นะชื่อไก่เศรษฐีนะคะตัวไปนะคะ กัดแดงสวยมากค่ะนะคะ กระถางนี้แอมแบ่งปันที่ เจ็ดสิบ บาทจ้า แล้วก็กระถางนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าจังหวัดระยองนะคะ น้องเป็นไม้พื้นชมพูป้ายเขียวนะคะ สวยมากค่ะ จัดอยู่ในตับจังหวัดนะคะ ไปคู่กับต้นนี้ค่ะ ขาวสะอาดโชว์เม็ดแดงนะคะ พันดาวค่ะ หนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะสำหรับกระถางนี้นะ จังหวัดระยองกับพันดาวแอมขอที่ แปดสิบ บาทค่ะนะคะ วันนี้บอกเลยค่ะ มีมาอย่างละกระถางเท่านั้นนะคะสำหรับไม้ฟอร์มกอหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะ มีมาให้อย่างละกระถางเท่านั้นนะหมดแล้วหมดเลยค่ะ ต่อกันที่ไม้ฟอร์มกรรายการนี้นะคะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะ เศรษฐีพันล้านไปกับไม้ไม่ทราบชื่อนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสองกระถางนะ โทนสีสวยน่าเก็บค่ะ ไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถางหกหรือแปดนิ้วเพื่อทำฟอร์มกอได้แล้วนะคะ วันนี้แบ่งปันกันที่ แปดสิบ บาทนะคะ มีมาเพียงแค่หนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกระถางนะคะ ไม้ฟอร์มกอหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะมณีเมืองนนท์ไปคู่กับพรเจ้าสัวนะคะ ด่างขาวด่างเหลืองนะต้นนี้ค่ะ ถ้าด่างมาแบบนี้นะคะ โตไปด่างสวยด่างดีนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันให้ในราคาที่ แปดสิบ บาทนะคะ ต้องการรับไม้ชนิดไหนนะคะ แจ้งชื่อแอมมาได้เลยนะ พรเจ้าสัวกับมณีเมืองนนท์หรือเศรษฐีพันล้านกับไม้ไม่ทราบชื่อนะคะ ก็แบ่งปันให้ในราคาเท่าๆกันนะคะ แปดสิบ บาทจ้าต่อกันที่ไม้ด่างอมตะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะวันนี้คัดได้ด่างประมาณนี้มาให้นะคะโตไปน้องก็ด่างสวยนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะเริ่มต้นที่สิบสี่เส้นนะคะเศรษฐีพันล้านแต่ละกระถางนะคะลวดลายเขาจะมาแบบนี้นะคะประมาณนี้นะลูกค้าจ๋าหากลูกค้าท่านใดแอดไลน์ได้ก็แคปรูปมานะคะว่าต้องการรูปอ่าว่าต้องการเศรษฐีพันล้านกระถางไหนนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดโทรมาแล้วไม่ซีเรียสนะคะแอมขออนุญาตเลือกให้นะจ๊ะขออนุญาตเลือกให้นะวันนี้เศรษฐีพันล้านด่างสวยแบบนี้นะคะแบ่งปันกันที่แปดสิบบาทค่ะเศรษฐีพันล้านวันนี้นำมาแบ่งปันให้ในราคาที่แปดสิบบาทนะคะมีมาทั้งหมดสามกระถางด้วยกันค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องเป็นไม้ด่างเหลืองนะคะมีชื่อว่ามณีจันทร์ค่ะชุดนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เซนนะคะขึ้นด่างสวยมาแล้วนะคะอีกหน่อยเนาะเขาจะกัดเม็ดชมพูเต็มใบแล้วก็มีความด่างขาวด่างเหลืองนะคะมณีจันทร์ค่ะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาที่หน้าบ้านแบบนี้แอมขอที่เก้าสิบบาทนะคะมีมาแบ่งสองกระถางด้วยกันนะเดี๋ยวจะให้ดูกระถางที่สองนะคะลายมาด่างเช่นกันแถมติดหน่อเล็กๆแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะไม่ดึงออกเนาะแถมไปให้ในตัวนะคะมณีจันทร์ค่ะวันนี้แบ่งปันที่เก้าสิบบาทนะมีมาแบ่งปันทั้งหมดสองกระถางด้วยกันค่ะมาต่อกันที่รายการนี้กันบ้างค่ะนะคะน้องมีชื่อว่าอสงไขยนะคะอสงไขยนะคะจะเป็นไม้ป้ายเขียวค่ะวันนี้นะคัดมาได้สองกระถางนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสักสิบสองเส้นนะคะวันนี้แบ่งปันกันที่เก้าสิบบาทนะคะถ้าเขาหลบแดดนะคะเขาก็จะแบบว่าออกโทนสีชมพูอ่อนๆนะคะแต่ถ้าได้รับแดดที่เพียงพอนะคะเม็ดสีเขาก็จะขึ้นเป็นชมพูเข้มๆเลยมีความปลายเขียวนะคะต้นนี้นะเดี๋ยวเขาก็ต้นนี้เห็นสีอ่อนๆแบบนี้เดี๋ยวเขาก็มาแบบว่ากัดสีชมพูแบบนี้นะคะไม่ต้องกลัวค่ะวันนี้นำมาจัดโปรให้สองกระถางนะคะในราคาที่เก้าสิบบาทค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างเทพนะคะด่าง rare item ก็ว่าได้นะคะมณีล้อมเพชรค่ะวันนี้คัดนะคะความสูงเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดเซนนะคะรากเดินมาแบบนี้แล้วนะคะพร้อมย้ายบ้านย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วนะมณีล้อมเพชรค่ะวันนี้นำมาจัดโปรนะคะให้ดูแต่ละต้นนะคะจะเป็นด่างแบบนี้นะด่างดำแดงนะคะต้นนี้นะสวยนะคะสวยทุกกระถางเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะน้องขึ้นลายด่างมาสวยค่ะต้นจริงสวยกว่าในกล้องนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะทั้งสี่กระถางนะแอมแบ่งปันที่นะคะเก้าสิบบาทนะมณีล้อมเพชรวันนี้แบ่งปันที่เก้าสิบบาทค่ะมีมาให้นะคะทั้งหมดสี่กระถางด้วยกันค่ะต่อกันที่ไม้ด่างต้นนี้นะคะด่างดีด่างสวยนะคะน่าเก็บมากค่ะมีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะ ชุดนี้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะคะวันนี้ค่ะสวยๆมาแบ่งปันสามกระถางด้วยกันนะคะให้ในราคาที่เก้าสิบบาทนะพระนางมณีวาสนาวันนี้นำมาแบ่งปันให้ในราคาเก้าสิบบาทค่ะมีมาสามกระถางด้วยกันนะคะแต่ละกระถางก็จะขึ้นด่างดีด่างสวยอันนี้จะออกแบบว่าออกด่าง แดงนะคะออกด่างแดงสวยค่ะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้จะออกด่างเหลืองด่างขาวนะคะสวยนะคะทั้งสามกระถางเลยนะคะถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะยังคงแบ่งปันราคาเท่าๆกันนะในที่ราคาที่เก้าสิบบาทจ้าต่อกันที่ลูกไม้ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้เขาเรียกว่า ด่างเปรอะนะคะด่างเปรอะนะคะโทนสีเข้มๆนะคะต้นจริงสวยกว่าในโทรศัพท์นะคะต้นจริงสวยกว่าในโทรศัพท์ค่ะไม้ด่างเข้มที่น่าเก็บนะวันนี้มาแบ่งปันสองกระถางค่ะให้ในราคาที่แปดสิบบาทนะคะให้ในราคาที่แปดสิบบาทเดี๋ยวมาดูกระถางที่สองนะคะ กระถางที่สองก็ขึ้นลายเปลือกมาสวยมากใบใหม่คือแบบว่าออก ด่างเหลืองด้วยนะคะวันนี้แบ่งปันที่แปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อกันที่ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ใบไผ่ฟอร์มใบดกใบหนานะคะจะให้ดูเนาะโทนสีเขาจะออกเหลือบๆส้มนะคะโทนสีจะออกเหลือบๆส้มนะตอนเล็กๆเขาจะออกยืนพื้นเขียวนะคะเขียวหม่นๆค่ะแต่ถ้าเดินรับแดดที่เพียงพอนะคะให้ดูใบใหม่นะเขาจะออกโทนสีเหลือบๆส้มประมาณนี้นะคะสวยค่ะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะน้องเป็นไม้ที่ใบหนาก้านยาก้านดีนะคะลูกไม้ใบไผ่วันนี้มีมาแบ่งปันสองกระถางนะคะความสูงก็จะอยู่ระดับประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า เซนแล้วค่ะแข็งแรงแล้วนะคะฟอร์มใบดกอีกด้วยค่ะวันนี้แบ่งปันที่นะคะ กระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะมีมาเพียงแค่สองกระถางนะคะเดี๋ยวจะพยายามหาตัวอย่างนะคะต้นแม่พันธุ์มาให้ชมกันค่ะที่รายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบทรงใบหอกนะคะลูกไม้กาบทรงใบหอกโตไปกัดสีสวยมากค่ะเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างตอนโตให้ชมกันนะคะนะคะน้องมีเสน่ห์มากๆค่ะยิ่งแตกฟอร์มกอยิ่งสวยค่ะวันนี้นะคะคัดมาแบ่งปันได้สามกระถางค่ะนะคะแอมทำจำนวนน้อยนะคะลูกค้าจ๋าหลังจากนี้อาจจะตั้งแม่ก็ได้นะคะสำหรับลูกไม้กาบหอกนะคะแจ้งแอมมาแบบนี้นะคะสำหรับรหัสในการสั่งซื้อนะคะลูกไม้กาบหอกค่ะวันนี้แบ่งปันที่ แปดสิบบาทนะคะให้ในราคาที่แปดสิบบาทนะคะมาจัดโปรนะคะสามกระถางด้วยกันนะคะสวยมากค่ะอยากจะให้เก็บนะคะน้องมีเสน่ห์โตไปกับสีเข้มนะคะ แอมขึ้นตัวอย่างให้ชมแล้วนะคะต่อกันที่ลูกไม้ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ทรงใบไผ่นะคะลูกไม้ทรงใบไผ่ฟอร์มใบดกค่ะรากเดินมาแน่นๆแบบนี้แล้วนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วหรือแปดนิ้วได้เลยนะสำหรับลูกไม้ใบไผ่นะคะรหัสในการสั่งซื้อนะแจ้งแอมมาแบบนี้นะลูกไม้ใบไผ่ค่ะนะคะวันนี้นะคะนำมาจัดโปรมาแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะคะ นำมาแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะแบ่งปันกันที่หนึ่งร้อยบาทนะคะลูกไม้ไผ่ต้นนี้บอกเลยค่ะสวยค่ะนะคะถ้าแอมหาตัวอย่างได้เดี๋ยวแอมจะเอาขึ้นมาให้ชมเนาะเพราะว่าอยากให้เก็บจริงๆค่ะต้นนี้นะจะเป็นแบบว่าออกโทนเข้มนะคะเป็นม่วงชมพูค่ะต้นนี้นะสวยนะเก็บค่ะวันนี้แบ่งปันราคาเบาๆนะหนึ่งร้อยบาทมีมาเพียงแค่สองกระถางค่ะ มาต่ออีกสักกอค่ะ เดินไปเจอในตู้นะคะเผื่อลูกค้าท่านใดเนาะมีความชื่นชอบทรัพย์เจริญ แต่อยากได้ทรัพย์เจริญฟอร์มกอนะคะแอมเคยทำมารุ่นหนึ่งแล้วหมดแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นหลงอยู่เนาะทรัพย์เจริญหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารับไปไม่ต้องแยกนะคะ ลงปลูกกระถางแปดนิ้วเพื่อทำฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะนะคะต้นนี้นะทรัพย์เจริญไม้ฟอร์มกอนะคะ แจ้งแอมมานะคะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่เนาะทรัพย์เจริญต้นเดียวแอมแบ่งปันอยู่ที่แปดสิบบาทใช่ไหมคะ อันนี้ไม้ฟอร์มกอกระถางนี้ได้ไปสองต้นขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ มีแค่แค่กอเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ มาต่อกันอีกสักกอค่ะ มีใครอยากได้เก้าทับฟอร์มกอ ป้ายสวยๆสักกระถางไหมคะ วันนี้นะคะคัดหน้าแบบนี้มาให้เลยนะ มีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะ กอสวยมากค่ะ บอกเลยเก้าทับกอนี้สวยมากๆค่ะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นกอแน่นๆกอต้นชิดติดกันนะคะ รากเดินมายาวแบบนี้แล้วค่ะ ย้ายขึ้นกระถางสิบค่ะสำหรับท่านใดที่รับเก้าทับฟอร์มกอนี้ไปย้ายขึ้นกระถางสิบนิ้วนะจ๊ะค่ะ มากันที่ราคากันเลยนะเก้าทับกระถางนี้นะคะ แอมขอที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ขอที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ น้องป้ายสวยมาก ป้ายดีนะคะ บอกเลยค่ะ ถ้าทำฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้นะ สวยเด่นมากๆจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ จะเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ ห้า ต้นจะส่งฟรี ซื้อ หนึ่งถึงสี่ กระถางค่ะ จะส่งแบบเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หรือใช้เบอร์นี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะ โดยคลิปนี้นะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะ แพ็คจะส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจะส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะนะคะ กระถางนี้นะคะ แอมอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ซึ่งนะคะใบหอกต้นนี้นะคะ น้องเป็นลูกไม้ค่ะ ตอนเล็กๆเขาจะยืนพื้นขาวเขียวนะคะ แล้วก็มีกระดูกเขียวค่ะ แต่ถ้าลูกค้านะคะ ปรับสภาพแล้วเลี้ยงนอกตู้ค่ะ การกัดสีของเขานะคะ จะขึ้นแบบว่าขาวอมชมพูนะคะ สวยค่ะต้นนี้นะคะ จะออกประมาณขาวอมชมพูประมาณนี้นะนะคะ น้องเป็นลูกไม้ใบหอกซึ่งแอมนะคะ แบ่งปันออกไปเยอะแล้วค่ะนะคะ ในกระถางนี้นะคะ แอมจะเริ่มต้นนะคะ ปลูกจากกระถางสี่นิ้วค่ะนะคะ เป็นไซส์ที่แอมแบ่งปันให้ลูกค้านั่นแหละค่ะนะคะ ลงกระถางไซส์ประมาณสักสิบอ่าน่าน่าจะประมาณอ่าสิบห้านะคะนะคะ เป็นกระถางความกว้างสิบห้านะคะสิบห้านิ้วนะคะต้นนี้นะ ค่ะนะคะ ลงปลูกสักประมาณสักหก หกต้นนะคะ รอบบริเวณแบบนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แอมใช้หกต้นนะคะ อันเนี้ยถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วค่ะ ถ้าลูกค้าทำฟอร์มก่อนนะคะ ฟอร์มอาจจะช้าหน่อยนะคะ ฟอร์มอาจจะช้าหน่อย เขาจะค่อยๆนะคะ ฟื้นตัวค่ะ แรกๆก็อาจจะทิ้งใบไป เหลือแค่ใบสองใบด้วยนะคะ เหลือแค่ใบสองใบด้วย แต่ลูกค้าจ๋าอย่าถอดใจนะคะ รดน้ำให้สม่ำเสมอค่ะ ถ้าเขาปรับสภาพได้แล้ว เขาก็จะฟื้นตัว แล้วก็แตกฟอร์มได้สวยนะคะนะคะ นี่ค่ะเทคนิคในการปรับสภาพนะคะ เลี้ยงบอนสีนอกตู้นะคะ เขาจะมีการทิ้งใบไปนะคะ อาจจะทิ้งใบเยอะด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าบางคนที่ถอดใจฟอร์มไม่สวยแต่นะคะ ทุกอย่างนะในการเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะ รอเขาปรับสภาพนะคะ ส่วนเราเนาะต้องเอาใจช่วยน้องนะคะ ต้องรดน้ำให้สม่ำเสมออย่าให้บอนสีขาดน้ำนะคะ ลูกค้าก็จะได้ฟอร์มนะคะ คืนมาสวยแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมอยากจะให้ลูกค้านะคะ มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เจอกับแอมได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะ